อาจเปิดตัว OnePlus Ace ทู Pro เดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมนี้ คาดใช้หน้าจอคล้าย Reno สิบ Pro Plus มีข่าวลือเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเรือธงของทาง OnePlus อย่าง OnePlus Ace ทู Pro เผยมาแล้วนะครับ ซึ่งมีทั้งสเปคบางส่วน และช่วงที่จะเปิดตัวเผยมาด้วยครับ โดยทาง Digital Chat Station ได้เผยว่า OnePlus Ace ทู Pro อาจจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมนี้ครับ ซึ่งทาง OnePlus จะตั้งตัวเป็นคู่แข่งของ Redmi เค หกสิบ Ultra จาก Xiaomi โดยตรง ส่วนสเปคของ OnePlus Ace ทู Pro คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบโค้ง พร้อมด้วยขอบบาง พาเนลเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และค่าความถี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ซึ่งหน้าจอแบบนี้ก็จะคล้ายกับรุ่น Oppo Reno สิบ Pro Plus และอาจใช้ชิป Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง ด้วยครับ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ สูงสุด สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส พร้อมด้วยแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ